只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 49 เห็นผีกลางวันแสกๆ เทือกเขาในเจียงหนันส่วนมาก เลี้ยวลดดังงูเลื้อยขด เนินหางมังกรของไหวหนันก็เป็นเช่นนี้ ห่างจากเมืองเทียหลูเมืองสำคัญไป300 ลี้ มากมีด้วยพ่อค้าวานิชสัญจร เพียงแต่หิมะตกหนักปิดภูเขาขวางถนน การเดินทางบนเส้นทางภูเขายิ่งยากขึ้นไปอีก พ่อค้าทั่วไปยอมอ้อมเลี้ยวเข้าเส้นทางเดินมา ขบวนคนเดินทางกลุ่มหนึ่ง เดินทางขึ้นเหนืออย่างยากลำบากบนเนินหางมังกร รถม้าเรียบง่ายคันหนึ่ง แล่นเอ่ยเฉยไปเบื้องหน้า สี่ขาม้าจมลึกเข้าไปในกองหิมะ กลิ่นแรงยิ่ง ม้าขนสีดำปลอดพ่นลมฟืดฟาดออกจมูก คนขับรถม้าเป็นชายชราร่างผอมแห้ง ไม่อาจตัดใจหัวแส้บังคับม้า ม้าแก่ที่ถูกคัดทิ้งจากกองทัพ ลงแส้ใส่มากเข้า ย่อมทำพยศ10 มี 8 9ไม่ยอมย่างเท้าอีก ดีที่เจ้านายในตู้โดยสาร เข้าอกเข้าใจผู้อื่น คอยบอกอย่างเห็นใจคนขับรถม้าเป็นระยะ ทำให้เขาไม่ต้องเร่งรุดเดินทางจนเกินไป ชายชราในรถม้า มีใบหน้าซูบผอม สวมชุดคลุมเก่าขาด ดูแล้วมีอายุมากกว่าม้าแก่ กางตำราอ่านเงียบๆด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ป่าเขาภายนอกดังปกคลุมด้วยชุดสีเงิน ประหนึ่งลมวสันต์พัดชั่วคืน พันหมื่นดอกสาลี่บานสะพรั่ง ชายชราเลิกม่านขึ้น ทอดตามองไป จิตใจที่ระทมทุกข์กัดกุ้มอยู่แต่เดิม พลันชื่นบานขึ้นหลายส่วน หลังรถม้าไปไม่ถึงครึ่งลี้ บนเนินหางมังกรเช่นกัน ปรากฏห้าอาชาตามติดกระชัน ผู้ควบขี่สวมชุดกระชับสีดำ ชายสามหญิงสอง ผู้ควบขี่หัวขบวนคือนิ่งจง ชายวัยกลางคนรูปร่างท้วม มีติ่งหูกลมเนื้ออวบอิ่มดังใบหูของพระพุทธรูป สมควรเป็นบุรุษเปี่ยมบุญวาสนา สวมชุดแขนกว้างหนังจิ้งจอกขาวเด่นสะดุดตา ให้ความรู้สึกไม่สามัญแก่ผู้คน ดูมีมนุษยสัมพันธ์ดี บนม้าด้านหลังคือสีจันทร์ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาดังหยกยอดมงกุฎ ถือพลองทวนหุ้มทอง อากาศหนาวเหน็บเช่นนี้ ยังหายใจเชื่องช้า เหมาะสมกับคำว่าท่วงท่าดังเทพเซียน สตรีที่มีอายุมากกว่า มีนามว่าโจชินหู ดูงดงามแต่ไม่เย้ายวน เปี่ยมท่าทีแห่งกุลสตรีตระกูลใหญ่ ส่วนอีกคนเป็นเด็กสาว นามว่าหูชุนหยา ควบม้าเคียงบ่าเคียงไหล่กัน สีหน้านางไม่น่าดูชม รูปโฉมเป็นเพียงระดับกลาง เหมือนคนหนูตระกูลเล็กตามบ้านทั่วไป บนม้าตัวสุดท้าย เป็นเด็กหนุ่มรูปลักษณ์หยาบกระด้าง สวมใส่อย่างอนาถา ศาสตร์อาชาก็ไม่ได้ความ มักแอบยื่นมือไปนวดคลึงแก้มก้นอยู่เป็นระยะ หลายครั้งถูกหูชุนหยาที่ขี่ม้าอยู่ด้านหน้าจับได้จะๆนางอดมองคอนไม่ได้ ทำเอาเขาหน้าแดง แทบอยากขุดรูฝังตนเองเข้าไปในกองหิมะ เมื่อหูชุนหยาหันหน้าไปเจรจายิ้มหัวกับสีจันบุรุษหล่อเหลา เด็กหนุ่มยากจนได้แต่รวบรวมความกล้า ลอบมองเงาหลังอรชรของโจชินหู เด็กหนุ่มมีชื่อว่าหลี่ไหวเอ๋อ เป็นคนเมืองเถี่ยหลูแต่ดั้งเดิม บุปการีตายจากไปนานแล้ว มีท่านลุงเป็นครูสอนหนังสือ ชื่อของเขานั้นท่านลุงก็เป็นคนตั้งให้ หลี่ไหวเอ๋อฝึกยุทธมาตั้งแต่เล็ก ตามตลาดร้านรวงไม่เคยขาดพร่องตำนานยุทธภพ พวกอยู่ว่างในเมืองเคยจัดอันดับ10ยอดฝีมือแห่งเมืองเถี่ยหลู อันดับท้ายอย่างเผิงเฮอ ยกม้าด้วยมือเดียวโยนไปได้หลายจัง ติ่งเชอแม่ทัพผู้นำฐานที่มั่นเถี่ยหลูติดอันดับ6ยิงธนูทะลุโม่หินได้ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หลี่ไหวเอ๋อผู้คิดฝันอยากจะเลื่องชื่อในใต้หล้าเข้าสักวัน ยินดีเชื่อว่ามี ต่อให้ถูกชกหน้าบวมจมูกเขียวทุกครั้งในการต่อยตีแถวที่พัก ก็ไม่ทำให้ความหลงไหลในยุทธภพของเขาลดลง คราวนี้ได้ร่วมขบวนม้ากับ4คนด้านหน้า เนื่องเพราะ2วันก่อน เขาขัดขวางเรื่องลับข่าวโลหิตที่เกิดขึ้นภายในเมืองเข้าโดยบังเอิญ ใต้เท้าหวงที่โดยสารรถม้าห่างไปครึ่งลี้ เล่าลือว่าเป็นขุนนางใหญ่ จะไปเมืองหลวง ไม่ทราบด้วยเหตุใด ถูกกลุ่มคนชุดดำถือดาบลอบสังหาร ใต้เท้าหวงโซซัสโซเซหลบเข้าไปในตอกเล็กแคบมืดครึม ชุนหลี่ไว้เอ๋อเข้าเต็มอก ประสบกับป่าดาบฝนธนู เสียงง้างยิงดังสวบสวบ ลูกธนูปักผนังกำแพง หลี่ไหวเอ๋อก็เลือดร้อนฮึกเหิม พอตอนนั้นยังไม่ทันนึกกลัว ดึงใต้เท้าหวงวิ่งกุมหัวหาที่หลบ ต่อมาทั้งสี่คนที่ขี่ม้าอยู่ด้านหน้าก็ปรากฏตัว ช่างเป็นการพบกันในทางแคบที่ประเสริฐนัก สังหารจนพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน หลี่ไหวเอ๋อเห็นสีจันบุรุษหล่อเหลาถือพลองทวนหวดฟาดลง กำแพงด้านหนึ่งแตกเป็นหลุมยาว และเห็นโจชินหูหนึ่งกระบี่มังกรท่องห่านป่าสถาน ผืนหิมะส่องสะท้อน หลี่ไหวเอ๋อเห็นใบหน้างดงามยะเยือกเย็นยามสังหารคนของนางเข้าพอดี ตอนนั้นก็ทราบแล้ว ขอเพียงวันใดมีชื่อเสียง ชีวิตนี้หากไม่ใช่นางไม่แต่งภรรยา หลี่ไหวเอ๋อใส่ซื่อแต่ไม่โง่เขลา ว่ากันว่ายอดคนในโลกนี้ทัศนาสมุทรก็รู้แจ้งศาสตร์กระบี่ นอกเมืองเทียหลูก็มีแม่น้ำสายหนึ่ง หลี่ไหวเอ๋อมีเวลาว่างก็ไปนั่งริมน้ำถลึงตาโตจ้องมองสายน้ำไหลหลาก ดูทั้งตอนไร้ลมไร้คลื่น ฝนตกหนักน้ำหลากก็คอยมอง หลายวันก่อนหิมะตกหนักก็ไปชม แต่ดูผายลมอันใดไม่ออก ได้ยินโดยบังเอิญว่า ยอดคนเหนือโลกีต่างก็เร้นกายในภูไพร หลี่ไหวเอ๋อท่องภูเขาใหญ่น้อยรอบเมืองเทียหลูมาหลายเที่ยวแล้ว นอกจากถ่ายหนักถ่ายเบา ก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งใดและไม่ได้พบสิ่งใด แม้หลี่ไวเอ๋อมิท่านลงเป็นครูสอนหนังสือ แต่นิสัยใจคอกลับเหมือนท่านพ่อ ที่คลุกคลีแต่เรื่องทำนาทำไร่มาทั้งชีวิต หลี่ไวเอ๋อไม่ชอบอ่านตำรามาตั้งแต่เกิด ไม่รู้จักหนังสือสักตัว รู้ดีว่าต่อให้ครองคัมภีร์ยุทธสักเล่ม เกินครึ่งก็อ่านไม่เข้าใจ เขามองหญิงชายที่ขี่ม้าอยู่เบื้องหน้า ออกจะสะท้อนใจ โจชินหูพี่สาวนางเซียนผู้นั้น กล่าวไว้แล้วว่า หลังจากส่งใต้เท้าหวงถึงเมืองหลวงแล้ว จะมอบเงินค่าเดินทางให้เขาเดินทางกลับบ้านเกิด ถึงตอนนั้น เมืองเทียหลูย่อมไม่มีผู้ใดคอยหาเรื่อง ให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข หลี่ไวเอ๋อตอนนั้นอึกอัก ไม่ได้พูดมากสักคำ ที่คิดในใจไม่กล้าบอกผู้ใด ข้าเพียงอยากท่องยุทธภพกับเจ้า ยอดเนินหางมังกรมีโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ไม่ทราบเพราะเหตุใดถึงไม่มีชื่อเรียก แต่เปิดมาหลายปีแล้ว การค้าไม่คึกคัก เพียงแค่พออยู่ได้ ปัญญาชนผู้ลากมากดีที่ยอมทุ่มเงินพันช่าง ไม่ยินดีไปที่นั่น ยอดเนินหิมะหยุดฟ้าสดใส นับว่าขับไล่ความหนาวเย็นได้หลายส่วน ทั้งห้าควบขี่ม้ามาถึงบริเวณใกล้ๆโรงเตี๊ยม มองเห็นใต้เท้าหวงยืนส่งรอยยิ้มให้อยู่ข้างรถม้า ใกล้ๆกันยังมีรถม้าอีก2 คัน เหมือนเป็นนักเดินทางเช่นกัน นิ่งจงบุรุษวัยกลางคนสวมชุดหนังจิ้งจอก ลูบหมวกขนเตียว ออกจะจนใจ หลังลงจากรถม้าแล้วก็เดินข้ามไป เอ่ยเสียงเบาว่า ใต้เท้าหวง พวกเราพกเสบียงติดตัว ไม่ต้องพักแล้วกระมัง ใต้เท้าหวง คลุมด้วยชุดขุนนางผ้าแพรสีครามศิลา เมื่อต้องแสงแดด ส่องประกายน้ำตาลแดง ใต้เท้าหวงถึงอย่างไรก็เป็นขุนนางมีระดับขั้น ผนวกกับมีความรู้ทรงภูมิ ราษฎรเห็นแล้วนึกเกรงขาม นิ่งจงมีพื้นเพทางบ้านดี ที่ยอมเสี่ยงอันตราย ยอมแตกหักกับกลุ่มขุนนางเขตตะวันตกของกวางหลิงเต้า มิใช่เพราะฐานะขุนนางขั้น8ของใต้เท้าหวง แต่เพราะวาจาอันหนักแน่นและความสัตย์ซื่อของใต้เท้าหวง ตะวันตกของกวางหลิงเต้าต่างเลื่อมใสใต้เท้าหวง ที่รายงานความทุกข์ยากของประชาอย่างตรงไปตรงมาถึงเบื้องบน ใต้เท้าหวงเข้านครหลวงครั้งนี้ เพื่อรับตำแหน่งผู้ตรวจการของฝ่ายตรวจการ พร้อมจูกุ้ยโย่บัณฑิตแห่งดินแดนทางเหนือ แต่ครั้งนี้ยังพกฎีกาที่อาจทำให้ขุนนางระดับสูงในเขตตะวันตกของกวางหลิงเต้าเสียตำแหน่งมาอีกด้วย ชักนำเคราะห์ภัยถูกลอบสังหารมาถึงตัว หากไม่ใช่เพราะกลุ่มปัญญาชนช่วยกันลงขัน ที่มีเงินก็ออกเงิน ที่มีแรงก็ออกแรง ต้านรับการลอบสังหารหลายครั้งแทน แต่เท้าหวงคงไม่อาจย่างเท้าออกจากกวางหลิงเต้าแม้แต่ครึ่งก้าว ในสายตาเขา ใต้เท้าหวงแม้ยากจนแต่มีศักดิ์ศรี แต่บางครั้งก็ประมาทกับชีวิตของตนเองจนเกินไป การกระทำก็คร่ำครึนำพาอันตรายมาให้ชาวยุทธที่คอยคุ้มกัน แต่เขาไม่อาจกล่าวโดยตรง บางครั้งได้แต่ยิ้มขมขื่น ปลอบใจตนเองว่า หากใต้เท้าหวงไม่ใช่นิสัยเช่นนี้ จะเป็นผู้ตรวจราชการได้หรือ ใต้เท้าหวงที่รู้สึกละอายแก่ใจ ประสานมือคำนับขอบคนไปทางทุกคน หลี่ไหวเอ๋อและคนอื่นๆทยอยลงจากม้า คำนับตอบอย่างนอบน้อม นิ่งจงเอ่ยเสียงเบาว่า เช่นนั้น พวกเรากินอาหารกลางวันพร้อมใต้เท้า จากนั้นเร่งเดินทาง ชายแดนกวางหลิงเต้า มีขบวนคนและม้ามาคอยรับ ผู้อาวุโสเหลียง ซึ่งมีชื่อเสียงในสองไหวก็ออกจากเขามาด้วยตนเอง ถึงตอนนั้น คนถอยกลุ่มนั้นก็ไม่กล้าอาละวาดแล้ว หูชุนหยาย่นจมูก บ่นเสียงเบาว่า ในเมื่อผู้อาวุโสเหลียงมีชื่อเสียงและฝีมือ อายุ 80 แล้ว ยังกวัดแกว่งทวนดอกสาลี่หนัก 60 ชั่งได้อย่างหยดน้ำไม่อาจกระเซ็นเล็ดลอด อีกทั้งมีสหายในยุทธจักรคอยช่วยเหลือไฉนไม่ยอมเดินทางอีกสัก 200-300 ลี้เล่า โจชินหูสตรีพกกระบี่ตวาดเสียงเบา ชุนยา ห้ามไร้มารยาท กลับเป็นใต้เท้าหวงช่วยไกล่เกลี่ย ขณะเดินเชื่องช้าไปทางโรงเตี๊ยม ก็อธิบายแก่หูชุนหยาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม สำนักพักที่มีชื่อเสียงในยุทธภพมาเนิ่นนานเหล่านี้ ล้วนต้องบันทึกรายชื่อ ต้องติดต่อกับทางการหลายครั้ง ต้องอาศัยจมูกผู้อื่นหายใจ ยุทธภพอย่างสมัยที่ข้ายังเล็ก ที่มีบุญคุณก็ตอบแทน มีแค้นก็ชำระ ลาลับไปแล้วไม่หวนกลับ นิ่งจงซาบซึ้งเรื่องนี้ดีที่สุด ยิ้มเอ่ยว่า ใต้เท้าหวงมากด้วยความรู้ อยู่ในเรือนยังทราบเรื่องราวในใต้ล่า ใต้เท้าหวงชายชราร่างผอมแห้งรีบโบกมือ เอ่ยหยันตนเอง ลำพังแค่อ่านตำราหมื่นเล่มนั้นไม่ได้ ยังต้องเดินทางหมื่นลี้ เหตุผลในตำรานั้นตายตัว คนต่างหากถึงพลิกแพลง ข้าหวงฉางไม่ได้อ่านตำราหนึ่งวันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ หลายสิบปีมานี้อ่านตำรามาไม่น้อย และมักเยี่ยมเยือนชนบท แต่ก็รู้ข้อดีข้อเสียของตน ข้ายึดแต่ทฤษฎีตายตัวเกินไป ไม่ฉะฉาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่รู้จักปรับตัว เข้าเมืองหลวงครั้งนี้ เป็นหวงฉางทำให้วีรชนทุกท่านลำบากแล้ว แน่นอน รวมถึงแม่นางโจและแม่นางหูที่ไม่ด้อยกว่าชายชาติบุรุษ หวงฉางหากถูกคนแย่งชิงตำราที่เก็บสะสมไปทั้งหอ ก็เป็นเพียงคนยากจนไม่มีเงินแม้แต่แดงเดียว ขึ้นเหนือคราวนี้ คิดว่าวันใดเข้ารับตำแหน่งแล้ว จะเขียนตำนานจอมยุทธ หวังใจว่าจะตอบแทนได้บ้าง นิ่งจงเผยสีหน้ายินดี เป็นเรื่องดีทิ้งชื่อในประวัติศาสตร์ หูชุนหยาหัวเราะคิกคักอย่างลิงโลด แต่เท้าหวงอย่าลืมข้าโดยเด็ดขาด ข้าชื่อหูชุนหยา ใต้เท้าหวงยิ้มรับ โจชินหูสบตากับสีจันแล้วยิ้มเล็กน้อย หลี่ไหวเอ๋อที่ไม่เกี่ยวข้องอันใดด้วย ติดตามหลังทุกคน ก้มหน้าก้าวข้ามธรณีประตู เขาเห็นว่าตนเองเป็นตัวภาระไม่มีประโยชน์มาโดยตลอด น้อยเนื้อต่ำใจและพูดน้อย โรงเตี๊ยมไม่ใหญ่ คราบน้ำมันสะสมบนหน้าโต๊ะเป็นมันวาวส่งกลิ่นหืน มิใช่ผ้าชิ้นหนึ่งจะเช็ดได้สะอาด นิ่งจงผู้มีประสบการณ์มากมายในยุทธภพ กวาดตามองไปโดยรอบ ออกจะระแวดระวัง โต๊ะ5ตัวในโรงเตี๊ยม5คนในกลุ่มเดียวนั่งคลองไป2โต๊ะใกล้หน้าต่าง กลิ่นคาวเลือดแผ่ซ่านจากร่างรุ่นเยาว์รูปร่างกำยำผู้หนึ่งยังไม่นับอันใด บุรุษหนุ่มผมขาวอีกโต๊ะหนึ่ง สวมชุดขาวรองเท้าขาวและสายรัดเอวหยกขาว นิ่งจงเพียงเห็นก็รู้ว่ายากรับมือ บุคคลประเภทนี้ ลำพังดูจากท่วงท่า ก็รู้ว่าเป็นลูกหลานตระกูลขุนนางยากพัวพันต่อกรด้วยถึงที่สุด ด้านขวามือของบุรุษผมขาว มีบุรุษผู้หนึ่งถือจอกดื่มสุรา นิ่งจงยอมรับว่า พลังฝีมือของตนไม่ตื้นเขิน ถึงกับหนังศีรษะชาวาบ บุรุษผู้นี้คาดว่าสูงถึง9เชีย สีจันบุรุษหล่อเหลาที่อยู่ฝ่ายตน เป็นยอดฝีมือถือพลองทวนที่นับว่ารูปร่างสูงใหญ่แล้ว เทียบกับคนผู้นี้ยังด้อยกว่า1ขั้น หากกลุ่มคนกลุ่มนี้ ขัดขวางการเข้านครหลวงของใต้เท้าหวง นิ่งจงประเมินว่า ต่อให้พวกตนไม่กี่ชีวิตสั่งเสียอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีส่วนช่วยแต่อย่างใด โต๊ะหนึ่งคือสีเฟิ่งเหนียน อู้เด็กหนุ่มนักฆ่า และหยวนจัวจง อีกโต๊ะคือหลูซงและหวังหลิน ชิงเหนียวได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่อาจตะลอนลงใต้ไปสถานศึกษาสร้างอิน จึงตามทัพใหญ่เร่งรุดกลับเปยเหลียง มีฉูลู่ซันเปิดทางให้ด้วยตนเอง ใช้ทั้งบุญคนความน่ายำเกรง เรื่องยากในใต้ล่ากลายเป็นจัดการได้ง่าย สีเฟิ่งเหนียนมุ่งเดินทางไปสถานศึกษาสร้างอินก่อน จากนั้นไปชิงโจวเพื่อพบคนสองกลุ่มเป็นการลับ จากนั้นก็กลับเปยเหลียง ราษฎรอพยพ10 หมื่น เมื่อขี่ม้าก็รบราฆ่าฟันได้ เมื่อลงจากหลังม้าก็ทำไร่ทำนาได้ จะดึงคนเหล่านี้ไว้ได้อย่างไร เป็นปัญหายากที่หลีอี้ซันจงใจทิ้งไว้ให้สีเฟิ่งเหนียนไปคลี่คลาย หากทำได้อย่างชาญฉลาดหลักแหลม ถึงเปิดฉากใหม่ให้เปยเหลียงอย่างแท้จริง สาเหตุที่นำลู่ซุงและหวังหลินมาด้วย เพราะมุ่งหวังปลูกฝังให้ทั้งสองเป็นคนสนิทสายตรง ให้ทำความคุ้นเคยกับขั้นตอนและระบบอย่างค่อยเป็นค่อยไปก่อน จะได้เข้าร่วมทัพเปยเหลียงอย่างราบรื่น ทหารในสังกัดของทั้งสองบาดเจ็บล้มตายสาหัส สีเฟิ่งเหนียนคงไม่อาจตบบั้นท้ายต่างคนต่างแยกทางทิ้งทั้งสองที่มีคุณงามความชอบไว้ที่นั่น เขาไม่เชื่อว่า วาจาองอาจกล้าได้กล้าเสียไม่กี่คำ จะทำให้คนมีความสามารถน้อมหัวซีโรราบได้ ส่วนหยวนจัวจง ซึ่งในทัพหลีหยางมีพลังยุทธเป็นรองเพียงกู้เจี้ยนถังและเฉินจือเปา เป็นฝ่ายขอร่วมเดินทางลงใต้เอง นิ่งจงใช้สายตาสอดส่องสังเกตอยู่ไม่ขาด หูจุนหยาก็คอยจับจ้องสีเฟิ่งเหนียนไม่วางตา สุราสองไหสุดท้ายอยู่ที่โต๊ะสีเฟิ่งเหนียนแล้ว เคราะห์ดีที่นิ่งจงรู้ดีว่าโลภสุราทำให้เสียงานเสียการ ไม่คิดสั่งสุรามาอุ่นท้องแต่แรกแล้ว แต่สามเรื่องที่ใต้เท้าหวงโปรดปรานก็คืออ่านตำรา ดื่มสุราและกินปู เบี้ยหวัดรายปีอันน้อยนิดจนน่าเวทนา ใช้ไปกับสามเรื่องนี้ บัดนี้เลยฤดูกินปูไปแล้ว บุตรม้าแม้มีตำราให้อ่าน แต่เดินทางอย่างฉุกละหุก เป็นกังวลถึงชีวิต จึงไม่ทันนำปูแช่เหล้าที่หมักไว้อย่างตั้งอกตั้งใจมาด้วย บัดนี้หวงฉางได้กินสุราจึงออกจะวูบไหว แต่ดำรงตนในจารีตมานานปี จึงไม่ได้เอ่ยกล่าวอันใด สีเฟิ่งเหนียนนั่งติดหน้าต่าง ยิ้มถามว่า ผู้อาวุโส ทางนี้มีสุราครึ่งไหกินไม่หมด ออกจะเสียดายเงิน ไม่เช่นนั้น ขายต่อให้พวกท่านในราคาถูก หวงฉางหวั่นไหวในใจ แต่ยังคงยิ้มและส่ายหน้า ยุทธภพคับขันอันตราย คลื่นลมพิสดารประหลาดกว่าแวดวงขนนาง แต่สิ่งที่มีเหมือนกัน นั่นคือมีผีสางในคราบมนุษย์ หูชุนหยา หลังจากได้เห็นสีเฟิ่งเหนียนแล้วก็จิตใจวูบไหว แต่วาจาที่เอ่ยออกมากลับทิ่มแทง ลักษณะหล่อเหลายิ่ง แต่ว่าผมขาว เห็นแล้วน่าสะพรึง ยามค่ำคืนหากเห็นเข้า ย่อมคิดว่าเห็นผีแน่ๆ